ถ้ามเธอโตอะไร วนไปมาจึงวนกลับ
แต่ถ้าแค่แกถ้าเราไม่พูดกับแกยิบอะไรไม่ได้ไง
สวัสดีค่ะ อายาย
โอ้ย
ถ่ายหน่อยดิ
มาถ่ายนี่ก็ลูกมาถ่ายคนถ่ายใกล้ๆเนี่ย
กล้องหลัง
ยืนข้างในนี่ก็ได้
พี่เห็นไหม นี่ไหม
แม่ยืนข้างใน
เอานี่ไหลสดใช่ไหม
ใช่ของด้วยเห็นของด้วย
ก็บอกว่าให้เอายายมานั่งตรงนั้นนะจะดีกว่า
ลำบากยายลำบาก
เฮ้ยไหนอะทำยังไงต่อวะ
ยายก็อุ้มไปไง
ไม่ต้องทำอะไรเลยเก็บเพื่อนเดียว
อ๋อ อ้าวเหรอนี่กดเหรอใช่ไหม
ใช่ อันนี้อยู่บ้านคุณยายเต็มนะคะที่อู่ทองเงินที่เพื่อนๆบริจาคกันมาทุกคน ได้อยู่ที่ 3,000 กับ 20 บาทซื้อของไป 1,512 บาท แล้วก็ที่เหลือ 1,420 อันนี้จะมอบให้กับคุณยาย
อย่างงอให้แกเลย
เดี๋ยวจะไม่เชื่อนะคะว่าเอามาให้ยายจริง
ให้ยายไปถือให้
ถ้าเลย
เดี๋ยวให้เขาดูกัน
หมด
จะได้รู้
นี่นะคะ
เจริญเจริญนะลูกหนามาเยี่ยมมาย่าคุณโจรแม่คุณ
ยายรับ
รับ แม่ทำท่ารับตังค์เขาเดี๋ยวได้ถ่ายรูปนี่คือครูกับเขา
นมสามมาก็เป็นหน้าเลย สามมาก็เป็นหน้าเลยลูกหนา
อายุเท่าไหร่นะยาย
70ว่า แต่ถ้าเราแกมาเราไม่มาตรงนี้แกจะจับอะไรไม่ได้เลยไง
มานี่ป้าแม่
แต่อย่างเมื่อวานมาเจ้าเมื่อวานมาจ้างทองเขากลัวเขาไม่กล้าดู เขาให้เราก็กลัว
ไม่อยากให้ถอดหรอกเพราะว่าเดี๋ยวยายทรมานด้วย
แกไม่ทรมานหรอก
ไม่เจ็บเลยใช่ไหม
แล้วนอนกลางคืน
แต่
ยังไม่พาไปแม่
ได้ถ้า
ถ้า
ก็เด็กๆก็
อากาศเย็นๆแกจะปวดแต่ถ้าเกิดเราไม่ทอดไม่พูดเลยแกจะพูด
ไม่พาไปซื้อนะคะอย่าไปซื้อที่ข้าวไปซื้อที่ข้าวนะคะ
อะไรไม่ได้เลย แต่ทีนี้ว่า
ยิบจำภาพไม่ยิบไม่ได้ยิบว่าตาย
มันพูดได้ใช่คนเรียกอะไรนะลูกเอ็น
เข้าห้องน้ำเองได้ไหม
อาจารย์
นอนที่นอนหิ้วเดินไม่ได้มา5
อ๋อ
ปีแล้วลูกเอ้ย
5 ปี 6 ปี
5 ปี 6 ปีแล้ว
อย่าโตะล้นต้นขาลมพัดหนู
6 ปีนี้
เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยลูกเห็นไหม นะ
พี่เจมันกล้อง
ไอ้นะมาทายข้างในก็ได้ลูกบอกข้าว่าแค่แก่นะถ้าเกิดท่านั้นนะมันจะอยู่ได้ด้วยไอ้นี้ไง
อันนี้คือแขนยายนะคะ
ไม่ได้หรอกลูกดามแล้วใส่เฟือกไม้ก็แล้วทีนี้พอไฟเฟือกไม้แล้วก็ลูกกระบิน
ลูกมันพูด
เราพอใส่เฟือกปืน
โอ้
พวกปืนก็ลงนั้นแล้ว
ข้อหลุดเลย
ก็คือ
อืม
ไอ้
มัน
บินนี่
หักจากกันเลย
พอลูกแกพูดมาคือหมอ
เหรอ
แต่นี้มันติดอยู่ที่นั่งอย่างเดียวนั่งกับเอ็น
ทำอะไรให้ไม่ได้ ทีนี้ว่า โชคยังดีคือหมอว่าโชคยังดีคือจุช่วงที่หักเนี่ยมันไม่ได้ชิมออกมานอกเนื้อไง
อืม อ๋อ
ถ้าเรา
แต่
ยกมือก็ห้อย
ถ้าไม่ทำอย่างเงี้ยเจอใจทำอะไรไม่ได้ก็คือมันต้องห้อยอยู่อย่างงี้ไง
กินข้าวก็จับไม่ได้
แต่ถ้าเราพูดแต่ก็ยังพอชื่อชามข้าวชื่อขวดน้ำเล็กๆเนี่ยได้คือไม่ต้องใหญ่มาก
จับได้อย่างเดียว
แต่ถ้ามาห้ากาศเย็นๆแกจะปวดหน่อยนึง
เวลานอนยายนอนตรงนี้เลยใช่ไหม
จ้ะเตียงนี้เขา
จะนอน
อืม
ก็ให้มาแต่เขาไม่ได้ตายคาเตียงหรอกนะ
อืม
แต่เหมือนกับแบบว่าเขาตายข้างนอกแล้วเขาก็เอามาบริจาคไง
อ๋อ
ก็เลยอย่างบอกว่าแม่คุณเนื้อนี้ก็เพิ่งจะกลับมาจากโรงพยาบาลจังหวัดเนี้ยเขาซื้อ
เขาก็นัดแล้วนัดนี่
นี่เขาก็ซื้อให้มา
อืม
เพราะจะไปทำเรื่องให้ปลากระดูกเขาดูกับเรื่องตาก็นี่เขาก็เลื่อนไปเป็นเดือนหน้า
เก่งด้วย
ก็เลยเดี๋ยวเดือนหน้าต้องไปใหม่วันที่21
เดี๋ยวดิรอพี่ตี้กับพี่นิวก่อน เนี่ย
อันนี้ใครทำกับข้าวจ้ะป้าทำ
ป้าก็บางทีป้าก็ทำเองบางทีก็ลูกสาวบางที
อ๋อล้าน
อืม
นั่นล้านนะ
ป้าก็ไม่อยู่มาช่วงเนี้ยเนื้องอกมัน
มีตู้
ลูก
กำเริบ
เย็นเนาะยังโอเคยังดีเพราะว่า
มีสามคนเขาก็ตายจากแค่
เพราะว่า
หนูกลัวไข่กับนมอ่ะมันจะ
สอง
อันนี้แกกินทุกวันไง
ไอ้นี่เวลาเรากินไม่หมด อืม
เพราะช่วงที่เนื้องอกกำเริบนะป้าไม่ได้ไปไงป้าเป็นเนื้องอกในมดลูก
เป็นน้องงอนในมดลูกด้วย
จ้าแล้วก็หา
โอ้
บ้าไม่ได้ลูก
ฆ่าไม่ได้ลูกมันไล่ลูก
ป้าเป็นเบาหวานตายยันจังหวัดมาแล้วก็เป็นเบาหวานด้วยหอบด้วย แล้วก็เนื้องอกหัวเข่าก็ไม่ดีหมอก็บอกว่า
เขียนไปรอลูกก่อนก็ได้
ปวดช็อกคาเตียง ก็เลยว่าแม่คุณนะเหมือนว่าเรารับจ้างไม่ไหวก็คือเหมือนว่าห้าขยะนี่เมื่อเช้าลุงก็ไปห้าขยะเนี่ย
อืม อืม แล้วตาก็ไม่ได้ทำงานเหมือนกันใช่ไหมทำไม่ไหว
ตาก็เจาะล่างมาไง
ตาก็เดินไม่ได้
อืม
ตาเจาะล่างทำงานหนักนอกจากห้าขยะลูก แต่ถามว่าแค้นที่แกหักเนี่ยนะเมื่อก่อนน่ะตั้งแต่ปี54เรื่องนะแกไปนั่งข้อฐานอยู่เข้าผาอูทอง
อืม แล้วก็ไปฉี่
ก็คือแก
สะดุด
ลุกขึ้นมาเยี่ยวแล้ว
เดียว
อืม
ล้มแข้งไปฟาดกับฟุตบาทไงดีว่าคือมันไม่ได้ตรงข้อตรงนี้คือมันตรงไอ้นี่พอดี
ลง
มันไม่ได้ข้อต่อ
อืม
มันหักออกจากกันเลย
ไงคือเท่าทำอะไรไม่ได้
ออกจากกันเลย
แต่ว่ากระดูกมันพูด
พอใส่เฟือกไอ้นั่นนะลูกพอใส่เฟือกปูนใช่ไหมมันจะบินหน่อยนึง ใส่เฟือกไม้กระดูกช่วงที่นั่นน่ะมันคือมันแตกละเอียดมันก็บินอย่างละหน่อยเขาก็เลยทำอะไรให้ไม่ได้เลย
อืม
ก็เลยเพราะว่า
แล้วมีใครมาแบบทางการเข้ามาช่วยเหลือบ้างไหม
ก็มีทางราชการมีทางรัฐอะไรทางเขาเรียกอะไรนะทางรัฐ ทางรัฐบาลถ้ามีทาง
รัฐบาล
พวกผู้ช่วยบ้านพวกผู้ใหญ่กันพูดง่ายมัน ป้าก็พูดอะไรไม่ค่อยมากทีนี้ก็
อ่า พูดมากก็ไม่ดี
ใช่ก็มีทางส่งขอ
แต่
<laughs> อ่า
ก็จะเมตตา
แกไปนั่ง
เพราะว่ามัน
กรุณาลูกเว้ย
อยู่
ไอยังไงอะเรื่องนี้ก็คือขึ้นอยู่กับว่าคนที่เขาจะเมตตาจริงๆอะเนาะ
นะ ได้คุณจะได้เมตตา
ใช่แหละแต่
เพราะว่าจริงๆ
ลูกเว้ย
เขาจะสงสารยายเรื่อง
อะเราไปบังคับเขาไม่ได้
นะ
ของเรื่องคือจะสงสารยายเต็มแค่นั้นเอง
อืม ใช่
ที่เขามาเขาบอกว่าเรื่องอื่นยังไงเนี่ยบอกป้าไม่รู้หรอกแต่ป้าจงใจบอกป้าฉันเองว่าจงใจฉันอยากมาเห็นยายเต็ม
เขาบอกว่าเรื่องอื่นเขาไม่สนเขาจะตั้งใจมาทำบุญเขาไม่ได้สนใจ
เพราะว่างั้นมาเพื่อมาเห็นยายเต็มเท่านั้นเอง
อืม หนูก็
บอกว่ามาเห็นบางทีเขาก็ว่าบางคนเขาก็ว่า
ว่านู่นอยู่ที่ไหนอะเมื่อกี้
หนูอยู่จังหวัดเนี่ยหนูอยู่ใน
โกหกอ่ะ
โอ
เมืองอยู่แถววั
้
แต่ถามว่
ดป่า
จังหวัดสุพรรณเราเนี่ย
า
ใช่ค่ะ
อยู่ 8 คนบางคนเขาถามรายละเอียดมัน
โอ้ ยก็
ตอนแรกหนูก็ไม่รู้เรื่องยายหรอก
บอกถามว่าอยู่ 8 คนเนี่ย
ไกลเหมือนกัน
ทีนี้พี่ที่ทำงาน JB
บ้านหลังเนี้ยนะ อยู่ ไม่ใช่น้อยนะลูกอยู่8 คน
คนที่เขาอะอยากให้มาหานี่แหละเขาบอกหนู
8 คนนี่หนึ่งและสองแล้วที่ทำไม่
อ๋อ
อืม
ได้เด็กอีกสองเป็น4ป้ากับลูกสาวนั้นพาออก6เข้าไปแล้วที่ทำได้ก็มีลุงกับลูกเขยคือไปห้าขยะกัน
อืม
สองคนบางทีก็ได้มั่งไม่ได้มั่ง แล้วถามว่าพอได้กินไปวันๆลูกดาวเยอะไม่ได้หรอกเมื่อวานเขาก็ได้มา100 200มันได้กินไปวันๆนึงแต่ถามว่าบางครั้งลูก
พอได้ซื้อกับข้าวกับปลากินเลย
บอกกงๆ
อืม
นี่ก็
พอได้ซื้อกับข้าวกินพอได้
พอเมื่อนี้ก็มา
อ๋อ
ข้าวสารกินมั่งอะไรมั่ง
ซื้อเมื่อนี้ก็ พออากาศเย็นๆมากแกจะปวดตรง เราก็บางครั้งยาโรงพยาบาลมันก็ช่วยเหลืออะไรไม่ได้เราก็ต้องไปซื้อยางนอก
ปวดกระดูก ปวดกระดูกเนี่ย
ปวดกระดูก
ให้แกง
จากปวดตำคอเนี่ย
ปวดตามคออ่ะปวดกระดูกอ่ะ
ค่าเล็กนิดเดียวค่าแค่นี้
แต่ข้าแกรีบลงอ่ะ
อืม ค่าคือกินไม่ค่อยได้หรือยังไงถึงได้รีบ
ก็มากก็กินแต่ก็กินได้ปกตินี่แหละเหมือนกับว่า
กินได้ข้าวนี่ก็ปกตินี่แหละ
เมื่อก่อนที่กินไม่ได้เลย
นี่ก็ท่ายไปแล้วเลย ท่ายไปแล้วยังลูก
ก็
อายุค่ะยังได้อยู่
ทานข้าวอยู่เข้าได้อยู่แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยก็คือแกจะวางได้เท่านี้เองแต่ถ้าเกิดถ้า
อืมก็คือโคตรเลย
ก็คือมันคือ
ถ้าเรายกมันก็ยกไม่ได้เลย
เหมือนกับว่าตรงช่วงนี้ข้อเรา
อืม
มันหักเท่านี้เลยไง
ใช่หักคอพอดี
หักตรงกลางพอดีไง ทีนี้เราก็ว่าทั้งมันก็ว่างนึงว่ามาบอก นี่ก็เพิ่งจะกลับบางคนเขาอยากมาเห็นไงค่ะ
ใช่เพราะว่าเพื่อนๆที่เขาบริจาคมาเนี่ยคือเอาแรกๆหนูก็ไม่รู้หรอกว่าเรื่องจริงหรือว่าไม่จริงแต่ว่าหนูอยู่แค่นี้หนูก็เลยตัดสินใจมาดู
จ้า จ้า แต่บางครั้งคนเราก็เห็นรายละเอียดไม่หมดบางครั้งบางคนก็ว่าให้ข่าวเกินความจริงบางคนก็ถามรายละเอียดไม่หมดทีนี้ป้าเองก็เลยบอกว่าไอ้เรื่องเฟซป้าไม่รู้เรื่องภาษาป้าเล่นไม่เป็น
อืม
ป้าไม่รู้เรามีแต่ว่าโทรศัพท์เวลาลุงรถเป็นอะไรหรือเวลาลูกหรือ
มาติดไปนั่นน่ะ
นั้นเป็นอะไรก็คือใจนี่ไง
เดี๋ยวเขาจะได้มาทาย
แต่ของอ่ะหนูก็อาจจะซื้อมาได้ไม่มากเท่าไหร่
จ้าแค่นี้แหละแม่คุณนะ
จ้า แล้วแต่จะเมตตาแค่นี้ก็นี้แม่คุณเนาะ
แค่นี้ก็บุญคุณแล้วแม่คุณนะ ไม่รู้จะไอ้นี่ยังไงแล้ว
แต่คือกินได้ทุกอย่างเนาะไข่
แค่นี้ก็บุญคุณล้นเลือแล้ว
นะครับข้าว
ผง
แม่คุณ
น้ำปลา
แกก็กินปกติอย่างนี้แหละ
กินปกติเนาะคือไม่แพ้
จ้า
ข้าวแต่
ไม่อะไร
จ้า
นมอะ
อืม
นมก็แค่กินอย่างเช้ากลางวันกับเย็น ก็คือเช้ามื้อเช้าเมื่อวานก็เอามานี่แช่ไว้ในตู้แล้ว
อ๋อ อืม
แต่เมื่อเช้าคนที่อยู่วังทองแล้วมั้ง
ข้าวสารนี่กินได้ไหม มันหนูไม่แน่ใจว่าเป็นข้าวหอมหรือข้าวอะไรแต่
ข้าวก็คือพุ่งอะ ข้าว
ข้าวหอมเหรอ
มันเป็นข้าววะลูก
ใช่ไหมกินได้เนาะไม่เป็นไรเนาะแต่เขา
กินได้นะลูกจะแกล้ง
จ้า
เขียนว่าข้าวข้าวหนูว่าเออ
จะต้มอะไรกินได้
ไม่เป็นไรกินได้ทั้งนั้นแหละ
ข้าวข้าว กลัวจะ
ถ้า
ขนาด
กินอะไร
เราให้
เจ็บ
ไม่ได้ไง
เมตตากรุณาลูกเอ้ย
จักรยานยังกินได้เลย
อันนี้คนบริจาคมาทางนั้นเลยเนี่ย
จ้า
แล้วก็มีตังค์หนูด้วยเดี๋ยวจะว่าไม่มีตังค์หนู
แค่นี้ก็ดีลูกรวมๆกันมา
แค่นี้ก็ดีนะลูกเอ้ย
รวมๆกันหลายคนมาหลายเจ้าแล้วก็
จ้า
จ้า
เป็นตังค์ด้วยอะไรด้วย
ขอบใจที่เขามาบริจาคมาด้วยนะลูกนะ
คนอื่นเข้ามาไม่ได้ไงหนูก็เลย
พอมาเขา
แม่
มาให้
ก็ฝากกันมา
เจริญเจริญให้ลาภให้รวยแม่คุณเนอะถึงความมุ่งมั่นปรารถนาแม่คุณ
สา
ทำอะไรแม่เป็นนักเป็นพ่อแม่คุณเนอะ
ธุ
ทำให้รวยให้เป็นเศรษฐีมาเศรษฐี
แต่ถ้าเราไม่พูด
แม่คุณให้มันยั่งยืนเลยนะ
กับแค่แกจะจับอะไรไม่ได้ไง
จับน้ำมันไม่ได้จับ
จับพวกน้ำจับช้างจับอะไรไม่ได้เลย
ชามข้าวไม่ได้ มันจะ
กินข้าวเองได้ไหม
กินได้
กินได้แต่ต้องผูกไว้ถูก
ได้
ก็คือต้องผูกถ้าไม่งั้นจิต
ปะถ้าไม่ผูกคือกินไม่ได้เลย
จ้าต้องกู้
ขอนจับอะไรไม่ได้
ขวดน้ำมัน
กินไม่ได้เลย
จับไม่ได้จ้ามันไม่ใช่
แต่ต้องให้แกกินตะวันแต่ถ้าเย็นแล้วอ่ะ
เห็นแล้ว
พอตะวันตกดินตาแกมองไม่เห็นอยู่แล้ว
มองไม่เห็น
มันก็ยัง อย่างนี้เรายังอยู่เรายังพอป้อน
ที่ถ้าเราไม่ล้มก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
แล้วแกไม่ล้มก็ แข้งแกก็ยังเท้าไปได้พอไปนู่นไปนี่ได้ไงแต่เรื่องเดินนะแกก็เดินไม่ได้อยู่แล้วแหละเมื่อก่อนแกยังพอเดินได้
6 ปีนี้นะ
5 ปี
เดินไม่ได้
6 ปีแล้ว
6 ปีนี้
หมอก็ทำอะไรให้ไม่ได้ไปยันจังหวัด
ทำ อืม
เพิ่งจะกลับมาเมื่อวันทั้งวันนี้แหละไปเจ้าพระยามาเรื่องตาเข้าแหละ
เขาก็นับตั้ง 3 หนเนี่ยคุณเนาะ
ในนี้เลื่อนไป อีกแล้ว
แล้วเวลาเราไปห้าหม้อทำไงไป
ซาเล้งป่ะเอาซา
ฉันเลย
ตอนเล่น
เล้ง
มาเลย
ตอนนี้เรา
เติมน้ำมันไปที
เอาซาเล้งป่ะ
ก็ขายขับไป
200
ก็
ไอ้ลูกเคยเห็น นะ
แฟนลุงเนี่ยขับไปบางทีเนี่ยไปเที่ยวที่แล้วก็เหมือนกันเที่ยวที่แล้วก็มีแต่ค่าน้ำมันไปทุกเที่ยวจะต้องกู้ยืมทิ้งเราไปบอกกับหม้อเลยบอกกับหม้อถ้าหม้อมีรถท่านจะข้อจะเอารถจะป่าให้หม้อไปส่งบางทีเขาก็ไม่ว่างคนขับไม่มี
คนที่ไหนน่ะไปจ้ะ เอาหัวไปประชุมบางทีหม้อแหละ
ทีนี้เขาก็ไปประชุม แต่ทีนี้เราเมื่อเราไปบอก ช้าเกินเนี้ย เขาบอกว่าท่านไปเองท่านเองก็ต้องเป็นนี้เป็นจิ้นเข้ายืมเข้าไปโลร้อยเลยยี่ แล้ว
โอ้
ไปจริงก็ต้องยืมเข้าไป500กลับมาจริงก็เอา600อย่างนั้นเดี๋ยวเราเท่าร้อยนึง
เอานั้นนะ
เขา
นะ
เอาไปยืมแบบเงินกู้
แบบมันกู้
ร้อยละยี่อะไร
โอ้ใช่นี่
เสร็จแล้วพอยืมเข้ามาก็งวดที่นี้งวดนี้ไม่ได้ยืมลุงไป5กระยะต้องวันไม่ได้ใช้เลยก็ไปมีเงินไป500เติมน้ำมันไป ต้องร้อยแล้วก็ซื้อข้าวให้ยายกล้องถ้าไปกล้องแล้วกลับกล้อง
ไปถึงไหนตอนนั้นก็ทำได้มันก็ดี
เลือกกลับมา60 บาท
โอ้โห
500
ว้าวทำให้มันก็ยังดี
แล้วเราเอา
ไอ้ตอนเขานับนี่แหละ
ซาเล้งไปเติมน้ำมันเอง
ก็เติมน้ำมันไปเองอะ
จะเติมน้ำมันเอง
เติมน้ำมันกี่บาทถึง500เลยไม่น่าถึง
200
ก็
ต้อง
น้ำมัน200อย่างเดียวนะแล้วก็อุตลุกครึ่งลิตร
แล้วก็จะลุกอีก จะลุก
แล้วก็ข้าวยาย2
อ๋อ
กล่อง
อืม
ไปก็ไปแต่เช้าเลยข้าวป่าไม่ได้กินไป
ไปก็ไปจากเนี้ยข้าวไม่ได้กินแล้วไปออกแต่เช้ากลาไปถึงนู้นเราไม่แม่ยายร้อนไง
ป้าโมนเราก็หนับ
ก็ไปถึงนู้นก็เช้าใช่ปะล่ะไปถึงนู้นไปมันกล่าวว่าไม่ให้ร้อนแม่ยายจะร้อนไงพอเราซาเล้งไป
อันนี้ได้เบี้ยพิการ
ก็ ได้ค่ะ
ได้
นะ
ได้
เงินแก้เงินพิการ
ลุงตาก็ได้
จ้าดาก็ได้
นะ จ้ะ
อ๋อ
แต่ถ้ามาอย่างนู้นเดือนนึง
ถ้าหัวพูดถึงว่าถ้าเขาไม่มาเมตตานี้เราก็ไม่ได้กิน
ได้มาห้ากะ ถ้าอย่างเนี้ยเขาก็ต้องเอาไว้ อย่างกับยายกับตาเนี่ยเขาก็ต้องไว้ซื้อยุกซื้อยากันใช่ไหม
ไม่พอกินเลย
อืม
อย่างกับไปห้าก็แก้ไปแต่ถ้ามาพอใช้เดือนพอไหม1,000
พอกิน
กว่าบาทไม่พอนะ
ไม่พออยู่แล้ว
มันไม่พอหรอก
ยังไม่พอ
อ่ะแล้วไป รักษาฟรี
ฟรีเขาทุ่งอายุไง
ปี แก้ที่
ใช้คนแก่ไงช่วงอายุจะไปต้องไปเอาใบส่งตัวที่นี่นะ
นั่นโรงพยาบาลพยาราชนะ
ต้องเอาใบต้องไปเอาทำเรื่องแล้วก็ใบส่งตัวที่ปิยราชจะไป
ก็หลายขั้นตอนเนาะ
โอ้แล้วกันตอน
เมื่อวานคนอ่างทองมาแล้ว
มาเขาก็ไม่รู้
วันนี้คนสุพรรณมานะ
จ้ามาเขาก็ไม่รู้แล้วเขาบอกว่าส่งมาเขาก็ไม่รู้นึกว่ายายกินอะไรไม่ได้
เวลาไปหน่วยนะลูกนะเจริญเจริญนะคุณ สมความมาปรารถนาเลยนะ
จ้า
แกถามมาเมื่อก่อนนะแกก็ไปนั่งตามนัดเนี่ย
มันไปทำอะไรได้เป็นมรรคเป็นผลลูกเลย
นัดไปว่านัดตรงเนี้ยตามนัดนะแกก็ได้200 300พอได้กินไปตอนช่วงนั้นนะ
อันนั้น
มาช่วงคดีนี่อ่ะ
คนนั้นมาที่เขาจะใต้
มาช่วงก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฎหมายออกก็ที่ว่าเพราะเขาไม้เริ่มไม้ข้อฐานนั้นนะ
ใต้ใหญ่
อืม
ก็เลยว่า
กฎหมายออกมา
ก็เลยก็ไม้ออกมาบางทีแล้วคนที่มาเยี่ยมนะคนที่เข้ามาจะ มาวันตอนแรกที่เขาลงเฟซไปนะเขาก็มาเขาก็บอกว่า
อ๋อ นั่นแหละทุกรู้จักคนนั้นนั่นแหละ
ก็ว่าที่ลงเฟซแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยจะว่ากวาดล้างที่ไม่ทำไมคนแก่คนพิการนะทำไมข้อไม่ได้แต่ทำไมตำนัดนะยังเห็นมีอยู่เลย ก็บอกยังเห็นมีอย่างบุตรภารอตำนัดก็ยังตีมีมือดีเขาก็บอกอันนั้นนะไม่รู้บอกคุณไม่เอาแกก็ไม่ได้ไปนั่ง
ไม่นั่งเลย
ทำจังไรนะ
ไอ้ต้นขอเขามาจับใช่ไหม แต่ก็เลยย้าย
อืม
ยายยังโดนต้องขอหิ้วเลย
ก็ไม่ได้นั่งเลย โดนต้องขอมาแล้วก็เขามาต้ม
แกไปนั่งข้ออยู่ที่นัดเนี่ยนัดไปว่านที่วิ่งผ่านมาเนี่ยลูกนัดไอ้
นี้อำเภอนะ นัดไปว่านนะ
ไปว่าน
นัดไปว่านเนี่ยแกก็ไปโดนยกที่นั่นแหละ
จ้ะ
โดนต้องขอยกที่นั่นแต่เขาก็ไม่ได้จับเดี๋ยวเขาก็เตือน
แต่ก็ เข้าก็ตักเตือน
เขาแค่เตือน
บอกว่าไม่ต้องมาอีกแล้วนะ
เขาบอกว่าย้ายที่เนี้ยนะนัดนะนั่งไม่ได้แล้วนะมันเป็นที่ชุมชน เขาว่างั้นก็เลยไม่ได้มันผิดกฎหมายกฎหมายมันออกเขาว่างั้น
แต่ว่าอะไรผิดกฎหมายกฎหมายอะไรเขาไม่รู้
ตอนนั้นนะป้าไม่อยู่หรอกจ้างเขาไปส่ง ป้าไปหากระยา คนจะกลับ
นี่อีนี่อีนู่นนี่ไม่รู้
มาก็เขาไม่รู้หรอกกลับมาข้างบ้านก็บอก
เขาไม่มีจะกินนะคุณเนอะ
นั่นนะ แม่มึงนะเขายกไปแล้วส่งขอจับไปแล้วโอ้โหก็ได้กลับมานั่นแหละ
ไปมันก็ได้สักร้อยสักร้อยสักร้อยอะไรก็กิน
ยังบอกว่าเสื้อแขนยาวยังไม่ได้ทอดเลยไปนะไปตามนะ
ได้ตัง 100 กว่าบาทมั้งขนาดนะ
ค่ะ
จ้ะ ที่ไปนั่งนะได้100
แล้วน้องก็บอก
กว่าบาทเจ้าก็มา
อืม
นั้นเจ้าก็มาลุนมาอะไร
พูด
หนูก็คุยประมาณไง
เงี้ย
ไปย้ายหนูจะกลับแล้วนะ
จ้า เวลาไป
อยู่มันกวนยืนจะนะนู่นนะมีโชคมีลาภจะแม่คุณนะ
อยู่ เป็นความมาปรารถนาแต่ลูกเอ้ยอยู่เย็นเป็นสุขนะลูกนะ
คืนเดือนใหม่ปีใหม่ให้มีโชคมีชัยชนะนู่นนะอย่าให้เจ็บก็จนอย่าแม่คุณนะ
มีเด็กอยู่คนนึงเลย
ทำการกิจการยังไงก็ให้ลุงให้เรืองจะมากูนะอยู่มันกวนยืนจะมาคุณ
ว่าเด็กเล็กอยู่คนนึงเลย ให้เจริญเจริญเลย
บุญกุศลให้ได้ทั้งชาตินี้และชาติหน้าจะมาคุณหนูจ้าไปช่วยเหลือคนจนคนยากคนจนจะมาคุณนะอยู่หนูทุกข้างพลังจะมาคุณ
ได้ เจริญเจริญมีโชคมีลาภนะ ความมาปรารถนาทุกคนทุกคนนะลูกนะ
จะ
ให้มีโชคมีชัยจะมาคุณนะ
ทำอะไรได้เป็นนักเป็นผู้หรือเปล่า
ไปแล้วนะ
จะเจ็บจะใครนะลูกนะ
มีโชคมีชัยจะมาคุณนะ
จ้าจ้า
เขามีเด็กมาที่ไหนล่ะลูกอีเตยไงไอ้
เลิก
มีล้านมาคนหนึ่ง
เจไง ก็มีร่านมาร่านผู้หญิงก็ไปรอที่รถนู่นนะ
โอ้มีจังหวัดในทางนี้
นะ ให้มีโชคมีลาภเดี๋ยวว่าคุณเนื้อทางกิจการอะไรก็ให้ลุงให้เรืองจะนะลูกนะ
ให้ลุงให้เรื่องเลย
จ้า ร่ำไม่รวยเจ้าแม่คุณนะอยู่มันก้อนยืนเจ้าแม่คุณ ไปได้เดินทางไปไหนมาไหนให้รอดแล้วแคล้วคลาดอันตรายทั้งปวงเจ้าแม่คุณนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะอันนี้ก็เรียบร้อยนะคะให้ของกับยายแล้วจะกลับแล้วนะ
จ้า
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่บริจาคมา
จ้าขอบคุณทุกคนแม่คุณนะที่มาเยี่ยมแม่คุณนะที่กว่าข้าวกว่าข้องมาทำอะไรให้ลุงให้เรืองเจ้าแม่คุณอย่าให้เจ็บให้จนกันทั่วหน้าเจ้าแม่คุณนะให้เป็นมรรคเป็นผลเจ้าแม่คุณ
ไปรถปลอดภัยนะลูกหนา โชคดี
ให้เป็นมาเป็นผลด้วยนะคะขอให้ถูกหวยเขาบอก
จ้าเลี้ยงยายถูกรางวัลที่หนึ่งเจ้าแม่คุณนะถูกคนละ3 ตัว 6 ตัวเจ้าแม่คุณ
โชคลาภ
ให้มีโชคมีชัยเจ้าแม่คุณนะ ให้เป็นเจ้าที่มหาเจ้าที่เจ้าแม่คุณ
จ้า
จ้า
ค่ะขอบคุณนะคะลูกกลับแล้วนะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าอยู่มันก็ยืนเจ้าแม่คุณ
ไปโชคดีนะลูก
โชคดีค่ะยาย
ค่ะ
ขอบคุณพี่แจ๋วผู้จัดการ JB สาขาพันทิพย์นะคะที่เป็นคนต้นคิดเรื่องนี้ให้เรามาบริจาคให้คุณยาย แล้วก็เพื่อนๆที่ทำงานของ JB ที่พี่แจ๋วอยู่ ใครอีก เยอะเลย แล้วก็ขอบคุณลุงพรโคกยเกต บริจาคมาม่ามา2 ลัง พี่แนนยาสีฟันบายโพคาบริจาคมาด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็ขอบคุณคุณปุ๋ยพี่วิทย์บริจาคมา300 บาท ขอบคุณคุณยุพาชดิดาภาคงวงบริจาคมา300 บาท แล้วก็ขอบคุณ เจ๊ปูเข็มแห่งดอลกรรมนะคะซื้อนม ซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มมาแล้วก็ซันไลท์ด้วย ใครอีก เดี่ยวด้วยนะคะเดี่ยวดอลกรรมทนดอลกรรมเฟื่องดอลกรรม โอ้ยเยอะบริจาคเยอะมากค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณจริงๆยายดีใจมากนะที่ได้ น้ำตายายไหลเลยเมื่อกี้นี้
นะ
หน้าเราก็เหงื่อไหลเยอะมากเหมือนกัน
อ๋อมึงศพแล้ว
เป็นศพแล้วตอนเนี้ยเยิ้มเลย เงินที่ได้มาทุกบาท ไม่ได้เอาเข้ากระเป๋า ให้ยายหมด ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ถึงยายนะคะ บริจาคมา20 บาทเราก็ให้ยายเหมือนกันนะคะเมื่อกี้นี้เดี๋ยวจะว่าไม่ได้ให้ <laughs> ให้ทุกบาททุกสตางค์นะไม่เหลือเลยให้ยายหมด
อ๋อ ไปหมดแล้ว ไปเราจะไปทำคลิปต่อละ
ขอบคุณเพื่อนๆจริงๆท่านใดที่ไม่ได้เอ่ยชื่อไม่ได้เอ่ยนาม เดี๋ยว ขอบคุณผ่านเฟซอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้เราก็จะกลับแล้ว งั้น แค่นี้นะคะขอบคุณมากค่ะ